ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท ขอนำเสนอ ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท ภายใต้การอำนวยการของนายนทีมนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท ได้มอบหมาย คณะกรรมการบริหาร ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อน การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับอำเภอ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ควบคุม ติดตาม กำกับดูแล การขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ด้านความมั่นคง และการบริหารทรัพยากรธรรมชาติ รับผิดชอบในท้องที่ อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอสรรพยา อำเภอวัดสิงห์ และอำเภอมโนรม โดยมีปลัดจังหวัดชัยนาท และท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท เป็นเลขานุการ สอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ด้านเศรษฐกิจและสังคม รับผิดชอบในท้องที่ อำเภอสรรบุรี อำเภอหันคา อำเภอเนินขาม และอำเภอหนองมะโมง โดยมีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดชัยนาท และพัฒนาการจังหวัดชัยนาท เป็นเลขานุการ ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดชัยนาท เพื่อบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่ ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลบุคคล ครัวเรือนเป้าหมาย ในระบบ ที พี แมป ระบบไทย คิว เอ็ม กลุ่มคนที่ตกหล่น จากระบบ ที พี แมป และกลุ่มคนเปราะบาง รวมทั้งการจัดทำแผนงาน โครงการ การติดตาม ตรวจสอบ ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น และการบันทึกข้อมูลการให้ความช่วยเหลือ ในระบบล็อกบุ๊ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้บุคคล ครัวเรือนเป้าหมาย ได้รับความช่วยเหลือใน ห้า มิติ ประกอบด้วย หนึ่ง มิติด้านสุขภาพ จำนวน ยี่สิบสาม ครัวเรือน สอง มิติด้านความเป็นอยู่ จำนวน สี่ร้อยเจ็ด ครัวเรือน สาม มิติด้านการศึกษา จำนวน ยี่สิบแปด ครัวเรือน สี่ มิติด้านรายได้ จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ห้า มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน ศูนย์ ครัวเรือน รวมครัวเรือนเป้าหมาย ในระบบ ที พี แมป ของจังหวัดชัยนาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันสามร้อยห้า ครัวเรือน ซึ่งบางครัวเรือน พบว่าประสบปัญหามากกว่า หนึ่ง มิติ โดยจังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท หัวหน้าส่วนราชการ ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ทีมปฏิบัติการ และเจ็ดภาคีการพัฒนา ร่วมกับทีมพี่เลี้ยง ดำเนินการตรวจสอบ เพิ่มเติมข้อมูล กลุ่มเป้าหมายอย่างเร่งด่วน ลงพื้นที่วิเคราะห์สภาพปัญหา ด้วยปฏิบัติการสีทอ ประชุมชี้เป้าหมาย และมอบหมายแนวทางการแก้ไข เร่งให้ความช่วยเหลือ กลุ่มเป้าหมาย แล้วบันทึกกิจกรรมการให้ความช่วยเหลือในระบบ ที พี แมป Logbook ตลอดจนติดตาม รายงานผล ประชาสัมพันธ์ อย่างต่อเนื่อง โดยให้มีการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างต่อเนื่อง และรับผิดชอบในการดูแลครัวเรือน เป้าหมายอย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าระวัง ไม่ให้กลับไปประสบปัญหา ตามมิติความขัดสนดังกล่าว ทั้งนี้การจะพิจารณาว่า ครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือดังกล่าวข้างต้น พ้นจากความจนหรือไม่ นั้น คณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล การดำเนินงานแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะได้ทำการประเมิน การบรรลุเป้าหมาย การพัฒนา อยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน ต่อไป